สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่นุชมาพร้อมกับ วันนี้นะคะแม่นุชมาพร้อมกับไม้ด่างมงคลค่ะ ไม้ด่างมงคลที่กำลังฮอตฮิตอยู่ในเมืองไทยขณะนี้เนาะ อันนี้นะคะน่าจะใช่ต้นมหาเฮงนะคะ ถ้าเกิดแม่นุชบอกผิดยังไงเพื่อนๆก็ช่วยคอมเมนต์บอกแม่นุชด้วยนะคะว่าใช่หรือเปล่าเนาะ ต้นมหาเฮงหรือว่าในภาษาอังกฤษเรียกว่า peperomia variety นะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือต้นเงินไหลมาหรือชื่อในภาษาอังกฤษเรียกว่า Arrow Head นะคะแม่นุชได้มาทั้งมหาเฮงทั้งเงินไหลมาไม้มงคลเนาะก็ดีเลยค่ะวันนี้นะคะแม่นุชจะพาเพื่อนๆเอา2ต้นไม้มงคลอันเนี้ยไปลงกระถางลงดินกันค่ะ ไปค่ะแม่นุชก็นี่นะคะ เอาดินใส่กระถางเรียบร้อยแล้วเนาะ3กระถางนี้นะคะแม่นุชก็จะใส่ต้นมหาเฮงเนาะ กระถางหนึ่งที่ซื้อมาเนี่ยเขาจะมี3ต้นค่ะ3ต้นเดี๋ยวมาดูกัน อุ๊บ นี่ค่ะ มหาเฮงนะคะ อันนี้ มหาเฮง แม่นุชจะแยกเป็น3กระถางนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ ได้3กระถาง ต้นมหาเฮงหรือว่า peperomia variety นะคะ ในภาษาอังกฤษเนาะ ถ้าเกิดต้นนี้นะคะแม่นุชไม่แน่ใจเพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกแม่นุชด้วยนะคะ ถ้าแม่นุชบอกผิดนะคะ เอาลงดินได้เลยเนาะทีนี้ อันนี้ ลงไป เดี๋ยวค่อยไปตกแต่งอะไรเขาข้างในค่ะ กลางไหมเนี่ย โอ้ยหักเลยน่ะ หักซ้ำแม่ บีบแม่นุชบีบแรงเกินไป นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มหาเฮง <laughs> มีทั้งมหาเฮงทั้งเงินไหลมาเลยค่ะวันนี้ เอาดินออกนิดหนึ่ง โอ้ยไม่รู้ทำหักอีกแล้วน่ะ มือหนักไปหน่อยเนาะ เอาโยนดินไปตรงนี้แล้วกัน มือหนักไปหน่อย มือหนักไปหน่อย ทำใบเขาหัก ซื้อมา1อาทิตย์แล้วล่ะค่ะ วันนั้นน่ะแม่นุชพาลูกสาวไปหาหมอฟันก็เลย แวะไปซื้อหลังจากหาหมอฟันเสร็จก็ให้รางวัลลูกสาวก็แวะไปในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ไปเจอต้นเนี่ย สองต้นนี้มาก็เลยซื้อติดมือมานะคะ ได้เวลาเพิ่งจะได้เวลามาลงกระถาง ไม่รู้ยุ่งอะไร <laughs> นี่3กระถาง เดี๋ยวมาดูต้นนี้นะคะ ต้นนี้เงินไหลมาเนาะ สำหรับต้นนี้แม่นุชจะใส่สัก2กระถางอะค่ะ นี่ ใส่2กระถางก็พอ เพราะว่า ต้นเขาไม่ใหญ่ จะเอาดิน ออก อันนี้เขาจะขยายพันธุ์เร็วนะแม่นุชว่า แบบนี้ก็คือแบ่งได้ นี่ 1ต้น เขาจะแตกหน่อออกมาเรื่อยเลยต้นเงินไหลมา เมื่อก่อนแม่นุชเคยมีต้นหนึ่งนะคะ จริงน่าจะได้เกือบ3กระถางเลย แต่ไม่เป็นไรหรอกมันจะ2กระถางก็พอ นี่ ตัดรากออกบางส่วน ให้เขาไปแตก รากใหม่เนาะแม่นุชว่า ก็ใส่ลงไปนะคะ นี่ลึกไปไหมอ่ะ ไม่น่าจะลึกไปหรอกเนาะ นี่ เดี๋ยวเราค่อยไปตกแต่งเขา แม่นุชมีซื้อหินมาค่ะ นี่เรียบร้อยค่ะ เงินไหลมา ตัดรากออกสักนิดหนึ่ง นี่ เดี๋ยวจะใส่นี่ ได้ทั้งหมด5กระถางเลยค่ะที่ซื้อมา ก็ อยู่ที่ไทยไม้ด่างสองอย่างนี้ก็ไม่น่าจะแพงเนาะ เขาเล่นกันอะไรที่แพงๆก็จะเป็นพวกที่สีสันเข้มๆอะไรประมาณนั้นค่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว ได้แยกกระถางได้ทั้งหมด5กระถาง แต่ไม่รู้ว่า จะรอดไหม เดี๋ยวแม่นุชจะอัปเดตที่แม่นุชเอากระบองเพชรลงกระถางให้ดูเนาะ เดี๋ยวมาดูกันอันนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ไม่ยากเลย นี่ค่ะ แม่นุชเอาไม้ด่างมงคลนะคะ ลงกระถางเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เลยค่ะ ซื้อมาแค่2ต้นนะคะ แต่ว่าแม่นุชแบ่งใส่กระถางได้5กระถางเลยค่ะ สำหรับนี่มหาเฮงแล้วก็เงินไหลมาค่ะ 2อย่างเลยเนาะ ก็เป็นไม้มงคล แม่นุชก็จะเอาเข้าไปไว้ในบ้านนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศตอนกลางคืนก็หนาวแล้วอะนะคะ เดี๋ยวแม่นุชจะยกเข้าบ้านค่ะ
ตอนนี้นะคะแม่นุชก็ยกต้นไม้ทั้งหมดเข้ามาในบ้านแล้วเนาะแม่นุชก็จะมาตกแต่งเขาค่ะแม่นุชซื้อหินแบบนี้มาค่ะวันนั้นนะคะ ก็จะมาตกแต่งเขา ด้วยหินแบบนี้เนาะให้เขาสวยๆค่ะ ก็จะมาตกแต่ง เป็นหินกรวดแบบนี้ค่ะที่ซื้อมานะคะ ตกแต่ง นี่ ตกแต่งต้นมหาเฮง น่าจะไม่พอเนาะแม่นุชมีหินไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ หินนี่ก็สามารถเอาออกไปล้างทำความสะอาดได้นะคะ ต้นนี้เนาะ ผ่านไปแม่นุชใส่ไปสักเล็กน้อยก่อน ใส่ทั้งหมดน่าจะไม่พอ ถ้าใส่ทุกกระถาง เพราะว่าแม่นุชซื้อมาแค่ถุงเดียวนะคะ หิน แม่นุชก็จะตกแต่งเขาแบบนี้ค่ะ ผ่านไป1ต้นนะคะ ต้นมหาเฮงผ่านไปก็ มาที่ เจ้าต้นเงินไหลมานะคะ เงินไหลมานี่ ก้อนหินใส่ไปสวยๆนะคะ ก็พืชพวกนี้ก็น่าจะเป็นตระกูลไม้อวบน้ำทั้งหลายอะนะคะ นี่ ประมาณนี้แค่นี้ค่ะ เพราะว่าแม่นุชจะเลี้ยงเขาไว้ในบ้านนะคะ ตอนนี้คือเลี้ยงข้างนอกที่เหมือนที่ไทยเนี่ยไม่ได้ เพราะว่าอากาศเริ่มหนาวแล้วนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ แม่นุชคิดว่าน่าจะไม่พอ เพราะว่าเหลือหินอยู่แค่นี้เองค่ะ ก็จะมาที่เจ้าต้นนี้ยังไม่ได้รดน้ำเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่นุชรดน้ำทีหลังนะคะ นี่ ซื้อมา2กระถางแบ่งได้5เลยนะคะ ถ้าเขาแตก ยอดแตกหน่อออกมาอีกแม่นุชก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆค่ะ ก็เป็นความสุขเล็กๆเนาะ แต่ปัญหาคือจะไปตั้งไว้ที่ไหนของบ้านเอ่ย <laughs> นี่ แค่นี้ละค่ะเรียบร้อยแล้ว สวยงามไหม สวยงามสำหรับเรา <laughs> นี่หินไม่พอ มีเปลือกหอยแถมมาด้วยก็ใส่ลงไปนะคะ เดี๋ยวไปซื้อมาเพิ่มอีก นี่ เรียบร้อยค่ะ แม่นุชก็จะมาตกแต่งเขาแบบนี้ ส่วน2กระถางนี้คือไม่ได้ใส่เพราะว่า หินหมดก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แม่นุชก็ตกแต่งต้นไม้ด่างมงคลของแม่นุชไปได้3ต้นนะคะ หินหมดก่อนเนาะ ส่วนต้นนี้นะคะก็คือต้นมหาเฮงเนาะ หรือว่า peperomia varieties นะคะ นี่สำหรับต้นนี้ก็คือ ต้นเงินไหลมาค่ะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงแม่นุชก็ฝากไว้นะคะสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะ ยังไงก็แวะเข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืม support และให้กำลังใจแม่นุชด้วยกัน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งให้แม่นุชด้วยนะคะสำหรับวันนี้แม่นุชก็ร่ำลาไปด้วยต้นเงินไหลมากับต้นมหาเฮงค่ะนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยเงินไหลมา แล้วก็มหาเฮงเหมือนต้นไม้ที่แม่นุชปลูกนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บายค่ะ บาย